มาทำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยๆเอาไว้ทานกันนะคะ สูตรนี้สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ รายละเอียดของส่วนผสมทุกอย่างอยู่ท้ายคลิปและมีดังนี้ ซอสหอย น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า ซอสพริกศรีราชา พริกป่น น้ำมันงา น้ำมันกระเทียมเจียว ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน ซอสฝาเขียว สูตรนี้อร่อยสามารถทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ และวันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นหม้อนีโอเฟมเดนนิสนำเข้าจากเกาหลี นำความร้อนได้ดีทำความสะอาดง่าย เคลือบด้วยเซรามิก ไม่มีสารตะกั่ว ไม่มีสารแคดเมียม ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และสามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภทเลยนะคะ นำเครื่องปรุงต่างๆเทลงหม้อยกเว้นน้ำมันกระเทียมเจียว น้ำมันงาและพริกป่น จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันหรือคนจนน้ำตาลละลายสำหรับสูตรนี้ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ถ้าหากท่านไหนต้องการความเค็มเพิ่มก็สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ ที่ไม่ใส่ก็เพราะว่าน้ำซอสของเราจะได้ไม่มีกลิ่นคาวของน้ำปลานะคะ จากนั้นก็นำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางแล้วปิดฝารอให้เดือด พอน้ำเดือดประมาณ 2-3 นาทีเราก็จะมาเติมน้ำมันงา พริกป่น น้ำมันกระเทียมเจียว แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน และก่อนจะปิดไฟยกลงจากเตาก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ ต้องการรสชาติแบบไหนก็ปรุงเพิ่มได้ตอนนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันต่อ นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงรอให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดก็นำเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปลวกเลยค่ะ วันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งก็จะลวกประมาณ 2 นาที ถ้าหากไม่มั่นใจว่าเส้นสุกหรือยังก็สามารถใช้มือเราบีบดู ถ้านิ่มทุกๆส่วนก็เป็นอันใช้ได้ สุกดีแล้วก็ยกออกจากน้ำร้อนและสะบัดให้สะเด็ดน้ำ เทลงใส่ชามหรือใส่จาน แล้วรีบคลุกด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวหรือน้ำมันกากหมู คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ ตามด้วยซอสก๋วยเตี๋ยวที่เราปรุงไว้ เติมประมาณ 1 กระบวยหรือ 1 ทัพพีต่อ 1 ที่นะคะ และมาลวกผักเคียงกันต่อเลยค่ะ วันนี้ยายแต้วไม่มีผักบุ้งก็จะใช้คะน้าแทนนะคะ และจะมีถั่วงอกใช้เวลาลวกที่ 30 วินาทีในน้ำเดือดก็พอ แล้วเติมกากหมูลงไป 1 ช้อน แล้วแต่งชามก๋วยเตี๋ยวได้ตามชอบเลยนะคะ เนื้อสัตว์ตามที่เราชอบ ลูกชิ้น จะเพิ่มมาหรือจะเพิ่มถั่วงอกดิบ ใบโหระพา ปรุงรสด้วยพริกป่น น้ำตาลทราย จะเป็นมะนาวหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งรสชาติอร่อยๆ สามารถเก็บได้เป็นเดือนๆ หิวเมื่อไหร่ก็นำออกมาปรุงได้เลยค่ะ